เริ่มต้นมาเนี่ยบ้านเราอ่ะโอนเราก็ศูนย์ถูกไหม earn จะมีได้ไง เพราะว่ายังขายของไม่ได้ยังไม่มีคนเคยซื้อ สิ่งแรกที่เราจะหยอดน้ำให้โอนกับ earn โต คุณก็ต้องเพศทำกลยุทธ์การตลาดจ่ายเงินเพื่อหยอดน้ำลงมาให้บ้านเราโต หยอดน้ำให้ earn เราโต เมื่อโอนเราโตเสร็จทำไงครับ คนซื้อของเราไปทำยังไงเขาพูดถึงเราในเชิงบวก เราก็ทำให้ earn มันโต เมื่อ earn มันโต earn ก็จะพูดถึงโอนใหม่ มันก็จะเป็น loop แบบนี้ เพศโอน earn แล้วก็ loop กลับมาที่โอนต่อ ความหมายของผมถ้าดูเป็นหน้านี้นะครับสัดส่วนตอนแรกเราใช้เพศเยอะหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยโอนเรามันยังไม่โต earn เราก็ยังไม่โต เพศความหมายคือจ่ายเงิน จ่ายเงินยังไงสุดท้ายมันจะต้องวิ่งมาที่บ้านเราครับ บ้านเราในที่นี้คือช่องทางที่เราจะใช้การทำการตลาดเนาะ ไม่ Facebook ไม่ Google ไม่ Line แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไร หลังจากคนซื้อและใช้บริการของเราไป เราจะต้องกระตุ้นให้เขาคอมเมนต์รีวิวและพูดถึงเราในเชิงบวก earn เราก็จะโตตาม วน loop กันแบบนี้ แล้วเมื่อเราทำธุรกิจถึงพักหนึ่งโอนเราโต earn เราโต เพศเราจะลดเงินในการลงโฆษณาได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่คือไอเดียสำหรับธุรกิจใหม่เนาะ